สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยหนาวจังเลยโอ้ยช่วงนี้อุณหภูมิโหเย็นมากเลยอะเคีย โอ้ยโอ้ยหลับเหรออุ้ยหนาวมากเลยเคีย
อืมใครเรียกวะ
ขอโทษที่ทำให้รอนานฉันมาฉันฉันกลับมาแล้วอุ้ยหนาวอ่ะ
เออ โอ้จะไม่ดูแล้วนะเว้ยฉันง่วงมากเลยอ่ะ
เอาตกลงนายจะดูหนังใช่ไหมคืนนี้
ฉันว่าจะดูแต่พอนายมาช้าแล้วไม่อยากดูละ
อ่าดูดูดูขอร้องอยากดูอ่ะไหนหนังซอมบี้ที่นายบอกนายซื้อมาใหม่เหรอ
เออแป๊บนึง
เอางี้
เดี๋ยวฉัน
ถ้าดูเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งหลังดูเสร็จโอเคไหมถ้าเราไม่ง่วงก่อนโอเคถือว่าเป็นการขอโทษที่มาช้าแล้วกันเฮ้ยดูหนังก่อน
เฮ้ยอย่างนี้เขาพูดโอเคได้ ได้โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเคนายใส่แผ่นให้หน่อยดิ
ได้
ใส่แผ่นเลยเร็วๆว้าหนังซอมบี้ว่ะ
อ่ะ
เราเราทิ้งเราทิ้งฝูงซอมบี้ตรงนี้แล้วก็ไปช่วยพวกเคียวยะกับคุณเปาไหมครับตอนนี้เขาแย่แล้ว เออหรือว่าเคลียร์ซอมบี้ก่อนก็ได้ครับโอ้ยผมไม่มีกระสุนแล้ว อย่างลุ้นเลยอ่ะสุดท้ายพระเอกกับนางเอกก็รอดโอเคฮะไปดูอะไรตรงนั้นอ่ะ
เราเปลี่ยนมุมดูมั้งเอ้ยมันสนุกมากเลยวะ
อ่ะ นายจะเปลี่ยนมุมอะไรเอาดีๆ
อะไรวะ
เฮ้ยที่นายลองคิดสภาพดิเขียถ้าวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมีซอมบี้บุกโลกขึ้นมาเป็นจริงเป็นไงวะ
กูว่ามันก็คงจะน่ากลัวนะแต่ว่ามันก็ไม่น่ากลัวเท่า
ฮะ มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยถ้ามีอยู่จริงอ่ะ
มันมันจะไปมีจริงได้วะคิดว่าแบบ
แต่ถ้าแต่ถ้าเราโดนกัดนี่คือเราต้องตายเลยใช่ป่ะเดี๋ยวเขาบอกอ่ะ
มันมันเหมือนว่าเราจะเปลี่ยนเป็นซอมบี้ป่ะแบบ
ใช่ใช่โอ้ยเอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนหรือหรือว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เหมือนในหนังเขาทำอ่ะถ้าเราโดนกัดที่อ่าตรงขาใช่ป่ะแบบตรงแบบประมาณเท้าอะไรเงี้ยถ้าเราตัดขาส่วนนั้นออกอ่ะแบบว่าตัดตรงนั้นออกอ่ะเราก็จะรอดนะเว้ย
นะ ไม่ได้เป็นจริงได้ไงวะเอออันนี้สงสัยมากเลย
มันเป็นเพราะไวรัสไงแบบว่าแบบพวกนักนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแบบมีเชื้อโรคหรือแบบว่าอะไรเงี้ยแบบว่ามาทำอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนบางเรื่องอ่ะนักวิทยาศาสตร์ทดลองใช่ป่ะทดลองเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบทำให้คนเป็นซอมบี้คนที่เป็นซอมบี้ก็ไปกัดนักวิทยาศาสตร์แล้วก็จนเกิดโรคอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออมันก็เป็นแค่หนังอ่ะเออฉันนอนก่อนนะนายนอนข้างล่างคืนนี้
กูจะกัดมึง
เออนอนข้างล่างเลยฉันนอนแล้วเออ
เออ
ง่วงนอน
ขออ่ะซอมบี้กัดกู
เสียงอะไรโวกเวกโวยวายวะคนข้างนอกสมัยนี้นี่แบบไม่เกรงใจกันหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยแต่มีเลือดด้วย เลือดใครอ่ะโอ้เฮ้ยเสียงใครวิ่งเฮ้ย เฮ้ย
เออ
โอ้โห
อ่า
ฝูงซอมบี้
อ่า
ซอมบี้เหมือนในหนังเลย
ไปหามาได้
โอ้รีเลือดเต็มด้วยฉันว่าของจริงว่ะเคียนดีแล้วเพื่อนตื่นเร็ว
อืมโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร
ตื่นเร็ว หนีเถอะนายดูข้างนอกหน้าต่างดิ
หน้าต่างมันอะไรวะ
เห็นไหม
อ้าวเนี่ย
เฮ้ยอย่าตะโกนขับดังดิเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวพวกซอมบี้ก็ดีหรอกตอนนี้ซอมบี้ระบาดอยู่
ซอมบี้อะไรเลือ
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
มันมันพังมันมันจะพังประตู
อะไรวะ
กระจกเร็วโดดไปเลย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 
ไอ้ ไอ้มาแล้ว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 
โดดไปเพื่อนโอ้ย
คืออะไรวะ
โอ้ยวัวซอมบี้เต็มเลยเฮ้ยออกไงดีจะจะจะหนีไปไหนดี
ไปไง ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยมันมาแล้วมาแล้วโอ้ย
เรียกเราเข้า
โอ้ยเคียฉันล้ม
ไปไหนโอ้ยซอมบี้ซอมบี้
หนีไปเลยเพื่อนหนีไปเลย
ไป
กินอะไรไม่ไหมวะเนี่ยเฮ้ยเคียเคียเพื่อน
อะไรอะไร
นี่นายนายช่วยฉันไว้เหรอ
ใช่ฉันช่วยนายไว้นะ
แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า ตอนแรกฉันว่าฉันสลบไปฉันว่าฉันโดนซอมบี้กินแล้ว
ไม่นายไม่ถูกกินฉันนะค่ะที่ถูกกินเอายัง
อ้าวอยู่เดี๋ยวแปลกๆไปหาทางออกกันดีกว่าเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะใช่เสียงเหมือนซอมบี้เลย
โอ๊ย เนาะ
เหมือนในหนังเลย เฮ้ยข้างหน้ามีซอมบี้โอ้ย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 เฮ้ยเงียบไว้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 
รอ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  ไหนวะ
บอกเงียบไว้ดินายจะเด้งอ๋อฉันโดนนี่ว่ะโอ้ยโอเค เหมือนเราต้องหาทางออกจากป่าออกไปจากป่านี้วะเนี่ยป่านี้มืดมากเลยอะ
ต้นไม้ไหม
เราต้องมาไป ข้างหน้าเป็นซอมบี้ด้วยเพื่อน
โอ้
ซอมบี้อ่ะไม่ถูกกับพวกไฟเว้ยเพราะฉะนั้นเราอยู่ใกล้ไฟมันก็ดีนะ
โอ้อุ้ย
โอ้ย อยู่ใกล้ไฟไหมเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเอ้านายมีต้นไม้เหรอไม่บอกเลย
ไม่ไม่เห็นเราเว้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน ใช่ ก็บอกแล้วต้นไม้มันง่ายกว่า
โอเค เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
อุ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเบาๆยาดัง
โทษโทษโทษ
ซอมบี้อยู่ข้างล่างเห็นไหมเนี่ย
เออรู้แล้ว
เงียบไว้ ทำไมซอมบี้มันมีจริงวะเพื่อนหรือว่า ในหนังนี้มันไม่ใช่แค่หนังมันคือของจริงแบบว่าอะไรนะเขาเรียกโรคระบาดอะ
เราฝันอยู่ปะวะขอลองที่ทีไหม
ไม่น่าฝันโดนไปเร็วไว้
แต่เมื่อกี้เราไฟใส่
เฮ้ยซอมบี้มา
เฮ้ย
ไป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 มีอะไร
มันมันต้องใช้กุญแจ
กุญแจเหรอหาจากไหนอะ
ไม่รู้
อุ้ยมีซอมบี้แขนขาดด้วย ฉันว่าต้องอยู่สักที่หนึ่งแนวใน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 ป่าที่นี่แหละลองหาดูดิ
บางตัวซอมบี้มันยืนนิ่งนะ
ใช่หรอ ไหนคนตัวมันเหรอเอ้ยมันเดินแล้วไหนตัวไหนยืนนิ่งวะไม่เห็นมีเลย
เรา ตัวตัวเนี้ย
ไหน
โอ๊ยล็อกข้างหน้าเนี้ย
ไหนไหนอะตัวที่ยืนนิ่งอะ
เฮ้ย เหมือนเหมือนฉันจะดูผิดนะเหมือนมันนอนนิ่งเฉยๆอะ
โอ้ยเพื่อนนอนนิ่งเหรอเฮ้ยนายลองค้นกระเป๋ามาดิดูดูเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนซอมบี้เหมือนกันละโอเคตกใจนู่นมันไปหานาย
ใช่ ปุ๊บ
เฮ้ยทำไปไรอะ
บอมตัวเป็นซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยวนายลองไปดูดิเฮ้ยอย่าเพิ่งดูก่อนมันตายหรือยัง
อี ตายวะ
โอเคค้นกระเป๋ามาดิเฮ้ย
อ
ในกระเป๋ามีกุญแจด้วยเนี่ยไปเร็ว
ี โอ้ยเรือนายกาคนได้ไงวะ
ไปเร็วไปเร็ว ไม่รู้มันมันอ้า อ้าวมันตามมาไหมมันตามมาดีแล้ว
มาตามมาตามมาแล้ว
เปิดแล้วเพื่อนเปิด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 
โอเคโอ้
สวยโอ้ยเกือบไปฉันเผลอไปแท็กไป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 เอาเอาไฟมาฉันเผลอไปโดนดันซอมบี้อ่ะดิ
โอ้ นายอะนายไม่ดูดีวะ
ขอโทษขอโทษนี่คืออะไรป่ามืดจังเลยอะที่เนี้ย
เออทำไมมีเลือดที่นี่ด้วยวะ
นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยพูดไปหมดเลยว่ะแค่ เฮ้ยมีเลือดด้วย
อ
ไหนเลือดไหมี ไหนเลือดไหม
มันเหมือนเหมือนเลือดคนเลยไหมหรือเหมือนเลือดซอมบี้เลย
เลือดคนเหรอ เรารู้ไงว่าเลือดคนกับเลือดซอมบี้มันต่างกันเลือดซอมบี้สีดำเหรอเหมือนในหนังอะ
เออ เลือดซอมบี้มันดำดำปะวะ
อ๋อเหรอ คือตรงนี้มีทางออกด้วยอะเหมือนเดิมเลยต้องหากุญแจเหรอเพื่อน
กุญแจอีกแล้วอะไรวะ
นี่มันถ้ำใหญ่มันเป็นถ้ำหรืออุโมงค์หรืออะไรอะทำไมใหญ่จังเลย
โอ้ว่ะ
ฮัลโหล โลโล
มีใครมาเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เสียงดังไม่ได้
เออว่ะลืมเออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันฉันเจอทางเลย
ไหนเธอทางอะไร
เนี่ยมันมีรูตรงนี้ด้วย
ไหนรูเยอะหรอ
เลิฟเอออะไรอ่ะ
ไหนวะนั่นอยู่ไหนเนี่ย
นี่ทางนี้ข้างบนข้างบนนี่นี่
ไหนทางไหน
แล้วขึ้นไงวะเมื่อกี้กูแล้วกูขึ้นไงวะนี่ทางนี้
ไหนปีนต้นไม้หรอ นี่ไง โอเคแล้วไงต่อ
แล้วไม่รู้ตรงหินนะเห็นรู้ปะ
ไหนฝั่งชัดหรอ เฮ้ยได้แล้วแล้ว
ใช่นี่ไง ดูอะไรวะ
โอ้ยนี่ไงเฮ้ยมีคนด้วยสวัสดีครับคุณลุง
เออสวัสดีครับ
เออสวัสดี ฉันออกจากที่นี่ไม่ได้พวกเธอเข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมก็แค่ลุยไฟมาครับ
อ่ะข้างนอกมีไฟเหรอว้าน่าจะเป็นไฟป่าแน่เลยตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้วฉันหิวมากฉันก็โดนซอมบี้กัดด้วย
เดี๋ยว
ยังไงนะครับ
ฉันโดนซอมบี้กัดแต่ฉันไม่เป็นไรนะ
ใช่หรือเปล่า
สามี วันนี้
เอาไงดีนะ
นายนายจะเชื่อเขาเหรอ
แต่เขาบอกเขาอยู่มาหลายวันแล้วนะเฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะโกหกเราเขาอาจจะโดนกัดเมื่อกี้เพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันจะเป็นได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ป่ะเขาเขาโกหกเราทุกอย่างเลย
เอาเอาไงดีวะ
เอาไงดีเอาไงดีนายคิดดิ
จะฆ่าเขาไหมเขาจะมีกุญแจก็ได้นะไหม
ถ้าเขา เอาอย่างนั้นเหรอ
แต่เราไม่มีอุปกรณ์นะดิ
ไปหาอุปกรณ์มาเดี๋ยวเออเราเราต้องสังหารเขาจริงๆว่ะเฮ้ยหรือเราถามเขาก่อนไหมว่าเขาอยากตายไหมเผื่อเขาอยากตาย
เมื่อกี้เหมือนเหมือนฉันเห็นทางข้างบนนี้ เนี่ย โอ้โหมันจะมีใครใส่ซื่อตอบ
คุณนะครับคุณอยากตายไหมครับ
อ่ะตายแล้ววะฉันจะกลับไปหาลูกหาเมียเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันเว้ยไปไหนก็ไปถามบ้าอะไร
เขาไม่อยากตายแค่
โอ้โหใครมันจะไปอยากตายวะ
หรอฉันไม่รู้เดี๋ยวขอโทษเร็วหาอาวุธมางัดงัดหัวเขาเร็วแล้วไม่ขอกุญแจเขาดีๆอ่ะ
มีข้างบนนี้มีมีมีอะไรบ้างวะ อ่ะเราไปขอเพื่อ
เออนั่นคุณนั่นนั่นหากุญแจรอเลยมีกุญแจไหมครับ
ได้
กุญแจอยู่ที่ฉันเนี่ยทำไม
โอ้โหเออคุณขอกุญแจได้ไหมครับผมจะออกไปจากที่นี่
ไม่ถ้าจะออกก็พาฉันไปด้วย
ไม่ได้เราพาคุณออกไปไม่ได้นะเดี๋ยวคุณติดเชื้อไปกัดคนอื่นทำไมอ่ะแค่เขาคุณเจอที่เขาจริงด้วยแต่เขาไม่ยอมให้
ฉันบอกอะไรแล้วมันมันมีแค่ทางเลือกเดียว
งั้นนายหาอาวุธเร็วเอ้ยอาวุธเฮ้ยนี่ไงตรงนี้
มันมืดมากเลยว่ะหาไม่เจอ
ตรงนี้มี ตรงนี้มีมีดอ่ะเขาเป็นมีดเขาแน่เลยว่ะเอาไว้ตัดพวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยมาดามขาดามแขนไปเร็ว
ไหนวะ ตัว ไหนทำหมอ
ขอโทษนะครับเออเออ
เอ้ย
เฮ้ยนะคุณแจมาแล้วไปกันเถอะเพื่อน
โอ้ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเงียบดิช่วยเสียงอะไรข้างหลัง
โอ้ เฮ้ย
เสียงซอมบี้ ซอมบี้
ลุง
ลุงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว หนีแล้วลุงผมขอโทษลุงเฮ้ยเอาไปคุณแจเปิด
พ่อดอก ไอ้เดี๋ยวก็นะมีซอมบี้เอาเลือดแปดตัวไปเลือดแปดตัวกันซอมบี้เอาเลือดแปดตัวกันดับดับกินเหมือนในหนังดับกินเหมือนในหนัง
เฮ้ย โอเคโอเคตรงนี้มีเลือดจุบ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 เรียบร้อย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 ไปเลย
ถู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 ซอมบี้ไปแล้วมันมาแล้ว
นายเข้าไปดิเอาเลือดไปตัวแล้วเพื่อน
โอเคห
โอเค
วังว่ามันคงไม่เห็นนะ
อ๋อโอเคเลือดฉันเปื้อนตัวแล้ว
เย่
โอเคเพื่อน
เออเออ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงนั้นตามมาเฮ้ยมาตามมามาตามมาเงียบไว้เงียบไว้
เรียนเรียน
เราเป็นซอมบี้อยู่ เฮ้ยเราทำสิ่งนี้ด้วยเหรอ ไอเกตไอเกตไอเกต
จะชีกู
โอ้ยซอมบี้เต็มเลยฮะเฮ้ยแค่ลุงยังตามมาอยู่เลยลุงมันมันมันแคร์มากเลยว่ะ
มันไม่ได้กินแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับทูทูทู
ชูชูชู
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวไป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  เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป สวัสดีครับสุดหล่อ โอ้ยเหม็นเฮ้ย
มันไม่มันไม่มันไม่
ยังไงยังไงยังไง โอ้ยเขาลุงมาแค้นเรามากเลยฮะ
ขอโทษครับลุง
โอ้ยผ่านสักที
ดู
โอ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยลงมาไปเร็ว
เอ้ยมันรู้ดิ
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ตามนี่ตามตามมาตามมา
ขึ้นไงอ่ะขึ้นไง
นี่นะพี่อันนี้
โอ้ยฉันโดนฉันโดนโอ้ย
แล้วแล้วโอ้ยอย่าเบียดกู
ชุบโอเค โอเค เฮ้ยกูตกกูตก โอเคได้อยู่
โอเคมาแล้วนี่นี่
ลงไปลงไป
มาแล้ว
โอเค
มาแล้ว
ไงต่ออ่ะ
อันนี้เป็นอันนี้ก็ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยลุงลุงมึงพยายามขึ้นมาอยู่ไปเร็ว
มันขึ้นไม่เป็นมันขึ้นไม่เป็น
ไม่ของอย่างเดียวเลยอย่าตกไปข้างล่าง
อันนี้โดดอันนี้โดดไป
ตกไปเราตายแน่เพื่อน
ขึ้น
เอ้ย
ขึ้น
ขึ้นไปเร็ว
ขึ้นอยู่
ซอมบี้มาลองกินเราข้างล่างอยู่ขึ้นไปต่อตรงเนี้ย
โอ้มาแล้ว ค่อยๆกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมามันมีร่องหินอยู่อ่ะ
โอเค ขึ้นมานึง เอ้ยโอเคอยู่โตสูงมากนายอยู่ไหนอะ
ได้ไงอ่ะ นายไปทำมันเหรอ
อยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกันไปนึง
ว้าย
พยายามอยู่ โอเคนายขึ้นมาเร็ว
ตามอยู่ตามอยู่
ชึบโอเคฉันจะผ่านแล้วเพื่อนฉันจะฉันจะทางออกแล้ว
เอ้ยรอจะก่อน
คำถ้าตอบถูกทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
มาแล้วฉันมาแล้ว
แปด สามหนึ่งคืออะไร
ทำหนึ่งเอาไงดิ
หนึ่งสามแปดคืออะไรฮะถ้าตอบถูกทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิม
ไม่รู้ ไม่รู้
หมายเลขเหรอเรียงผิดเรียงมั่วไปเลยเพื่อนอย่าไปสนใจ
เอ้ยเผื่อเออเผื่อถูกเผื่อถูกเผื่อถูกเว้ย
อ่าหวยออกงวดนี้คือนี่ต้องฮ่าฮ่า รอดนี่ นัวตาย
อะไรวะ
ข้างหน้ามีอะไร
อะไรอ่ะ
แล้วซอมบี้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอเค นี่เนี่ย มีฟางด้วยนี่มีกล่อง
ไม่รู้ โอ้ยฝูงซอมบี้
เฮ้ยเอาไงดีเพื่อน
ไม่รู้เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มีปืนออกมาฉันเองไป โอ้ยเอ้ยฉันเองฉันเองลงไปเออ
ไอ้ไอ้ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย
โอ้ยขอโทษลงมาเพื่อนลงมาลงมา เออ
ช่วยกู
เออตาย ฉันโดนกัด
กูกระโดดกัด
เพื่อน อย่าพึ่งยังไม่ถึงเวลาเอางี้
เอา เดี๋ยวเวลา
อย่างน้อยฉันจะตายทีฉันขอตายด้วย เอ่อความกล้าของตัวเองแล้วกันเข้ามาเลย
อ่า
นี่แน่ตาย
เข้ามามาดิ
ตายเอ้าไม่โดน ตาย ตาย
ไม่ตายกูตาย
มันยิงไม่ตาย ลงไปเพื่อนลงไปตาย
เออ มาดิมาดิ
ตาย
เออคณะมีสี่คณะมีสี่
ตาย
มาดิกูต่อยกูต่อย
ตายเรียบร้อยกระสุนหมดกระสุนหมดเอ้ย
คือกัดคืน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 มาดิ
เอ้ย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 อย่าเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนฉันจะตายแล้วอ่า
มาดิ
เออ
เออ
ซอมบี้อ่ะ
เออ
ซอมบี้เต็มเลย
สามี สามี
เออเฮ้ย
ตื่น
เฮ้ยใครเรียก
นายนายทำเสียงอะไรอ่ะ
ฉันเอ้าเดี๋ยวนะเช็คก่อน
อะไร
ไม่มีนี่ว่ะ
อะไรนายเป็นไร
เฮ้ย ฉันฉันฉันฝันร้ายอ่ะฉันบอกว่าฉันโดนฉันเป็นซอมบี้ฉันโดนซอมบี้กินแล้วก็เป็นซอมบี้เราเราตายกันหมดบ้านเลย
อะไร เออหรือว่าฉันจะเออ
เออนี่นายทำสิ่งนี้เลยเหมือนมากเลยอะไรเงี้ย
เออ เอออ้าวอะไรใช่เหรอคุณนายแม่งเพอเจอร์นอนแล้วโอ้โอ้ฉันตื่นมาดูอะไรเนี่ย
ฉันฝันเหรอวะ ฝันจริงๆเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีเลือดคนด้วย แสดงว่า